มาแล้วนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ วันนี้เสียเวลาสองร้อยกว่านาทีเลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA สี่ห้าสี่สาม ครับ กำลังผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ GEA สี่ห้าสี่สาม นะครับ ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ขบวนยาวมากๆเลยนะครับ กำลังผ่านที่กั้นทางด้านเหนือนะครับฝุ่นตลบเลยครับ เสียเวลาเยอะนะครับสองร้อยกว่านาทีนะครับ อัดไม่มีเบาเลยนะครับพอขอรอ นี่นะครับไปแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดสองครับ สงสัยจะรีบเอาไปทำริ้วกลับมานะครับเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หนองปลาดุก ชาแนลครับ